สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้ Python ทำงานบน Google Sheet กันครับ สวัสดีครับผมซิปป้าจาก Ultimate Python นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในบทเรียนเรื่องของการใช้ Python ทำงานกับ Google Sheet ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่การ setting เลยนะ ว่าต้องทำอะไรบ้างจนไปถึงการแก้ไขข้อมูลบน Google Sheet ครับ ถ้าใครที่พร้อมแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะครับ แล้วก็เรียนไปพร้อมกันได้เลยครับ Google Sheet เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Web Based หรือว่ามีการใช้งานแบบออนไลน์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยถูกดูแลด้วย Google เจ้าของ Google Sheet นั่นเองครับ ซึ่งเวลาที่เราจะเข้าไปทำงานกับ Google Sheet โดยเฉพาะการเขียนโปรแกรมภาษา Python เนี่ยครับ มันจะต้องทำการขอสิทธิ์แล้วก็ยืนยันตัวตนก่อนครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปสร้างตัวตนบนสิ่งที่เรียกว่า Google Cloud Platform ก่อนครับ และเราจะใช้ตัวตนนี้เข้าขอสิทธิ์ต่างๆนะครับที่ต้องใช้ในการทำงานกับ Google Sheet เดี๋ยวเราทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะครับ Google Cloud Platform นะครับก็จะเป็น Product ของ Google ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่มี Google Account นะครับก็จะต้องสมัครก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครมีแล้วนะครับ สามารถคลิกลิงก์ในเอกสารออนไลน์เพื่อเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะต้องมีการลงทะเบียนอะไรอย่างนี้เล็กน้อยนะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนครับ ซึ่งสามารถมากดที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราใช้เก็บตัวตนออนไลน์ของเรานั่นเอง เพื่อที่จะใช้เข้าสู่แอป อย่างเช่น Google Sheet อย่างเช่น Google Drive หรือแม้กระทั่งเรื่องของ Gmail นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของการใช้ Python ทำงานกับ Gmail ด้วยเนี่ย ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้โปรเจกต์ที่มีอยู่เดิมแล้วได้นะครับ หรือว่าสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็กดที่ new project ตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ อย่างเช่น Python with Google Sheet ตัวนี้สามารถตั้งชื่อได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็เลือก organization นะครับสำหรับคนที่ใช้ G Suite แล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่มีดอกจันตรงนี้ แล้วก็กด create ขึ้นมา พอเราสร้างโปรเจกต์เรียบร้อยนะครับ ก็มากดเลือกครับ เลือกโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ ของผมเนี่ยสร้างว่า Python with Google Sheet ก็เลือกตัวนี้ขึ้นมาครับ คราวนี้เราก็สร้างโปรเจกต์เรียบร้อยครับ สิ่งที่ต้องทำถัดไปนะคือการตั้งค่า เอ พี ไอ ครับ เพื่อเปิดใช้งานให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่าง Python script ที่เราจะเขียนกับ Product ของ Google นั่นเองครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการ สอง อันครับ อย่างแรกคือ Drive เอ พี ไอ แล้วก็อย่างที่ สอง คือ Google Sheet เอ พี ไอ ครับ เราก็มาที่ช่องตรงนี้ครับ หาเลยครับว่า Drive เอ พี ไอ แล้วก็เข้าไปที่ Google Drive เอ พี ไอ ตัวนี้ครับ พอมาถึงตัวนี้นะครับ ให้กด Enable แล้วก็รอมันโหลดนิดนึงเนาะ พอ Enable เสร็จนะครับ ก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการเปิด Drive เอ พี ไอ เรียบร้อยแล้ว ถัดไปคือเราจะต้องเข้าไปเปิด Google Sheet เอ พี ไอ ครับ เราก็เข้าไปหาอีกทีหนึ่งครับ Sheet เอ พี ไอ นะครับ เลือก Google Sheet เอ พี ไอ แล้วก็กด Enable ครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับ ก็จะเป็นการตั้ง เอ พี ไอ เรียบร้อยแล้วครับ พอเราตั้ง เอ พี ไอ เรียบร้อยนี่ครับ ให้ทุกคนมากดที่ สาม ขีดซ้ายบนนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ เอ พี ไอ ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไป มันจะเปิดหน้าตาของ เอ พี ไอ Dashboard ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนมาเลือกที่ OAuth Consent Screen ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือการสร้างแอปขึ้นมานั่นเองครับ แอปเนี่ยก็จะเป็นตัวตนที่เราใช้สื่อสารกันกับ Google Cloud Platform นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยให้เลือก internal นะครับสองอันนี้เนี่ยต่างกันอย่างเดียวคือ เราจะให้คนอื่นใช้หรือเปล่า ถ้าใช้คนเดียวเนี่ยให้เลือก internal ครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาตั้งชื่อแอปกันครับ ตัวแอปตัวนี้ผมจะตั้งให้ชื่อเดียวกันกับตัวโปรเจกต์นะครับ Google Sheet ตัวนี้เนาะ ถัดไปที่เราต้องตั้งเนี่ยคือ support email ครับ ให้เลือกอีเมลของเราเองนะ แล้วก็ถัดไปที่เราต้องตั้งเนี่ยคือ develop developer contact information ครับ ตัวนี้ก็ให้ใส่อีเมลของเราไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กด save ไปครับ ถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปของ Gmail แล้วเนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกันนะครับ จริงๆ มันคืออันเดียวกันเลยแหละ เพราะอันเนี้ยมันก็คือการสร้างแอปสร้างตัวตนขึ้นมาใน Google Cloud Platform เหมือนกันครับ ถัดไปคือ Scope นะครับ กด save ได้เลยครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ เราเพิ่งสร้างแอปขึ้นมาครับ ถัดไปนะครับ พอสร้างแอปขึ้นมาเราจะสร้าง credential หรือว่าตัวตนของแอปตัวนี้กันครับ ซึ่งพอสร้างเสร็จนะครับ มันจะได้ไฟล์ที่เป็นข้อมูลของตัวแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ข้อมูลเนี้ยเพื่อไปยืนยันตัวในการเข้าถึง Google Service ต่างๆ ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาที่ credentials ตัวนี้ครับ แล้วก็กด create credentials นะครับ เลือก OAuth Client ไอ ดี นะครับ แล้วก็เลือก application type ตัวเนี้ยเราทำเป็น Python script บนคอมพิวเตอร์เนาะ ดังนั้นเราเลือก desktop app ได้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยก็ตั้งชื่อมันนิดนึงเนาะ อาจจะตั้งเหมือนเดิมก็ได้ครับ Python with Google Sheet แล้วก็กด create ตัวนี้ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อมูล สอง อันนะครับ คือ client ไอ ดี แล้วก็ client secret ซึ่งในการขอสิทธิ์อะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการถามหาเรื่องของ client ไอ ดี Google Client ไอ ดี เนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดมีการถามหาเรื่องของ client service เนี่ยเราก็ก๊อปตัวเนี้ยไปยืนยันตัว ตัวนี้เนี่ยกดโอเคได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาดูอีกทีใช่ไหมอยากดูว่ามันมีค่าอะไรเนี่ยก็มาเข้าที่ชื่อตัวนี้ครับ พอกดปุ๊บมันก็จะมี client ไอ ดี แล้วก็ client service ให้เราอยู่ทางด้านขวาตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมผมก็กลับย้อนไปก่อน เสร็จแล้วพอเราสร้างตัว credential เสร็จเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดตัวเนี้ยมาไว้บนคอมพิวเตอร์เราครับ เราจะใช้ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ขวาสุดตัวนี้นะ กดดาวน์โหลดมา เราจะได้ไฟล์ประเภท JSON มาครับ ซึ่ง JSON เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานของการส่งข้อมูลระหว่างแอปแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับผม พอผมได้ไฟล์นี้มาใช่ไหม ผมจะลากเอาไว้ที่หน้าจอนิดนึงนะครับ เพื่อให้สามารถทำงานได้ง่ายเนาะ แล้วก็รู้ว่าไฟล์ของผมอยู่ตรงไหน เมื่อเราได้ไฟล์ JSON จาก Google Cloud Platform มาเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะ คือต้องเข้าไปแก้ชื่อตัวไฟล์ตัวนี้ก่อนครับ ให้ทุกคนแก้เป็นชื่อตัวนี้นะ credentials นะ มี s ด้วยนะ แล้วก็ขีดกลางนะครับ แล้วตามด้วยคำว่า sheet มี s ด้วยนะ ที่ต้องแก้เป็นชื่อนี้นะครับ เพราะว่า library ของเราเนี่ยถูก fix เอาไว้ให้ค้นหาไฟล์ชื่อนี้นั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะครับ หลังจากที่แก้ชื่อตัวไฟล์ JSON เสร็จนะครับ ผมจะเก็บตัวไฟล์ตัวนี้เอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับ Jupyter Notebook ที่ผมใช้งานครับ เพื่อให้ตัวนี้สามารถดึงมาใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมครับ เมื่อเราแก้ชื่อไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็ย้ายไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่เราต้องใช้งานกันครับ เครื่องมือที่เราจะใช้งานเนี่ยครับ ชื่อ library ว่า Easy Sheets นะครับ มี S ด้วย pip install เนาะเพื่อติดตั้งครับ Easy Sheets นะ easy เขียนอย่างนี้นะ ez นะครับ แล้วก็รันครับ มันก็จะไปดาวน์โหลดตัว Easy Sheet มาลงบนคอมพิวเตอร์ของเราให้เราครับ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะ import ตัว Easy Sheet มาใช้บน Jupyter Notebook ครับ เราก็ใช้คำสั่ง import Easy Sheet นะครับ แล้วก็รันโค้ดตัวนี้ ซึ่งการรันคำสั่ง import Easy Sheet เนี่ยครับ จะต้องทำหลังจากที่เราแก้ชื่อตัว credential และย้ายไฟล์ credential มาอยู่โฟลเดอร์เดียวกันกับ Jupyter Notebook ตัวนี้ แล้วเท่านั้นครับ เพราะว่าตอนที่เรารันคำสั่ง import เนี่ยจะมีการถามหา credential ขึ้นมาครับ เวลาที่เรารัน import easy sheet เนี่ยครับ จะเด้งหน้าการขอสิทธิ์ตัวนี้มาครับ มันก็จะถามว่า เฮ้ยเนี่ย มันมีแอปตัวหนึ่งชื่อว่าตื้อตื้อใช่ไหมของผมตั้งว่า Python with Google Sheet เนี่ย มันถามหาสิทธิ์อยู่ เราจะใช้อีเมลอะไรใส่เข้าไปเพื่อขอสิทธิ์ดี ซึ่งอีเมลตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ตัวที่เราใช้กรอกรหัสตอนที่สร้าง credential นั่นเองครับ ของผมเนี่ยใช้ sipa at ultimatepython co ผมก็จะเลือกอีเมลตัวนั้นครับ เสร็จแล้วมันก็จะขอสิทธิ์นะครับ ให้เราให้สิทธิ์มันว่าเราจะขอเข้าไปทำงานกับ Drive และ Google Sheet นะครับ เราก็กด allow ไปครับ ซึ่งสังเกตว่ามันจะเด้งกลับมาหน้านี้ทีนึงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ามันขอสิทธิ์ไป Drive หรือว่า Google Sheet ก่อน แต่ว่ามันต้องขออันนึง เสร็จแล้วมันขออีกครั้งหนึ่งครับ มันก็เลยต้องทำสองครั้งครับ ก็เลือกขั้นตอนเหมือนเดิมครับ เลือกอีเมลเดิมนะครับ แล้วก็ allow ไป เสร็จแล้วพอกด allow ไปนะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูที่โค้ดของเราครับ คราวนี้เราก็สามารถใช้ Easy Sheet ได้แล้วครับ อย่างแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือการอัปโหลดไฟล์ Excel ขึ้นไปทำงานเป็น Spreadsheet บน Google Sheet ครับ เราจะใช้คำสั่ง Easy Sheet นะครับ dot upload และอัปโหลดตัวนี้นะครับ จะรับที่อยู่ไฟล์ที่เราต้องการอัพขึ้นไปครับ ของผมเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันแล้ว ดังนั้นผมจะใช้ชื่อได้เลยครับ ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ เป็นชื่อไฟล์ของผมที่ต้องการนะครับ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลไฟล์นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดขึ้นไปครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการขอสิทธิ์ขึ้นมาอีกทีใช่ป่ะ เราก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง พอโค้ดมันรันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงไปดูที่หน้าของ Google Sheet ของ Google Account ของเรานะครับ สังเกตว่าพออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการสร้าง Spreadsheet ที่มีข้อมูลใน Excel เนี่ยใส่เอาไว้ให้เราเรียบร้อยครับ ซึ่งการทำงานของ Easy Sheet นะครับ จะต้องระวังอย่างหนึ่งครับ คือการทำงานกับ Easy Sheet นะครับทำงานได้เฉพาะกับ Spreadsheet เท่านั้นครับ เพราะว่าใน Google Sheet เนี่ยก็จะมีไฟล์หลายประเภทครับ อย่างเช่นไฟล์ของ Excel นะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ตัว X ตัวนี้ อันนี้เป็นไฟล์ Excel ครับ แล้วก็ไฟล์อย่าง Spreadsheet นะครับ สังเกตว่าสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวบวกเบี้ยวๆครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้นะ เราสามารถทำงานกับแค่ไฟล์นี้ได้ไฟล์เดียวครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากทำงานกับไฟล์ Excel เนี่ยครับ เราก็เข้าไปที่ไฟล์ Excel ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนไฟล์ตัวนี้ให้เป็น Spreadsheet ได้ครับ ผมจะปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ save as Google Sheet ตัวนี้ครับ สังเกตว่าตัวนี้มันก็จะกลายเป็นตัว Spreadsheet เรียบร้อยครับ เราลองไปดูที่หน้า Google Sheet อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่าพอเรา save as Google Sheet นะครับ ก็จะมีการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ โดยใช้เนื้อหาเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจาก Excel เนี่ยกลายเป็น Spreadsheet ให้เราใช้งานได้ครับ พอเราอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยนะครับ เรารู้แล้วว่าไฟล์ไหนเปิดได้เปิดไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์ Spreadsheet กันครับ วิธีการเปิดนะครับมี สอง วิธีคือ อย่างแรกคือเราใช้ Sheet ไอ ดี อย่างที่ สอง คือใช้ชื่อ Sheet ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าถ้าเกิดเรามีไฟล์ที่ต้องการเปิดอยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องดูข้อมูลจากตรงไหนครับ อย่างเช่นถ้าผมมี Spreadsheet ที่ชื่อว่า Condo List อยู่นะครับ ผมสามารถใช้ชื่อ Condo List ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการใช้ Sheet ไอ ดี เนี่ยครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Spreadsheet ก่อนครับ และให้สังเกตในลิงก์นะครับ ในลิงก์ของ Spreadsheet ตัวนี้เนี่ย มันจะมีpart หนึ่งที่เป็น Sheet ไอ ดี อยู่ครับ Sheet ไอ ดี เนี่ยจะอยู่หลังทับ D ทับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึงก่อนทับอีกตัวหนึ่งฮะ จากตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง ดี ดี แล้วก็ไล่ไปจนถึง เอ็น ดี ยู ตัวนี้นั่นเองครับ ผมจะขอก๊อปตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเปิดชีตกันครับ วิธีการเปิดชีตนะครับ เราจะใช้คำสั่ง easy sheets นะครับ dot spreadsheet ครับ ลองสังเกตตัวใหญ่ตัวเล็กดีๆนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยจะรับชื่อของ spreadsheet ครับ อันนี้คือวิธีแรกเนาะ อย่างเช่น condo list ถ้าผมกด run ตัวนี้สังเกตว่าผมก็จะได้ spreadsheet มาแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็น object ที่อาจจะมองเห็นด้วยตาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้คำสั่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ อันนี้คือการใช้ชื่อของ spreadsheet ครับ เดี๋ยวเราลองใช้ Sheet ไอ ดี มาเปิดกันครับ สังเกตว่าตัวนี้ก็จะมี Sheet ไอ ดี อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ เราก็เข้าไปแก้ตัว string ครับ แล้วก็เอา Sheet ไอ ดี เนี่ยครับวางลงไปครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมานะครับ สังเกตว่าเราก็จะได้ Object ตัวเดียวกันมา เพราะว่าเป็นการอ้างอิงถึงข้อมูลเดียวกันนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้ต่อเนาะ เราก็จะเอาเก็บไว้ในตัวแปร sheet ครับ แล้วก็รันอีกทีหนึ่งครับเพื่อสร้างตัวแปร เราก็จะได้ spreadsheet ที่ต้องการมาเรียบร้อยครับ ซึ่งการทำงานของ spreadsheet เนี่ยครับจะมีลักษณะการทำงานดังนี้ครับ ข้อมูลเนี่ยตอนแรกเราจะได้มาเป็นรูปแบบของ spreadsheet ก่อนครับ เป็น object spreadsheet นั่นเองครับ พอเราได้ spreadsheet เนี่ยเราจะเข้าไปทำงานกับชีตใดๆ เราก็ต้องระบุก่อนว่าเราจะดึงชีตใดออกมาจาก spreadsheet นั้นครับ แล้วพอเราได้ชีตเนี่ยเราถึงจะดึงข้อมูลจากแต่ละเซลล์ แต่ละคอลัมน์หรือแต่ละ row เอามาแก้ไขหรือว่าเอามาทำงานอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ ถ้าเกิดชีตที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ เราต้องการเปลี่ยนชื่อเนี่ย ก็สามารถทำได้ครับ เราจะเรียกตัว spreadsheet ที่เราต้องการมาก่อนครับ และเราจะใช้คำสั่ง dot title ถ้าเกิดลองรันดูนะครับ เราจะได้ชื่อของ spreadsheet ตัวนั้นมาครับ พอเราได้ spreadsheet ตัวนั้นมาเนี่ยครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อนะ ให้เรา space bar เท่ากับ space bar เป็นการกำหนดชื่อใหม่ใส่เข้าไปได้เลยครับ อย่างเช่นตัวนี้คือ top สิบ condo เปลี่ยนจาก condo list เป็น top สิบ condo นะครับ แล้วก็รันตัวนี้ พอมารันเสร็จนะครับ ลองไปดูความเปลี่ยนแปลงใน Google Sheet กันครับ สังเกตว่าใน Google Sheet นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามคำสั่งของเราเรียบร้อยครับ ก็คือชื่อของไฟล์เนี้ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น top สิบ condo คราวนี้เวลาที่เราทำงานกับ Google Sheet เนี่ยครับสังเกตว่าใน Google Account อันหนึ่งเนี่ยมันมีได้หลายชีตถูกไหมเราก็สามารถดูได้นะครับว่าใน Google Account ของเราเนี่ยตอนนี้เราเข้าไปทำงานกับชีตอะไรได้บ้างครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยผมมี spreadsheet ที่ชื่อว่า Top สิบ Condo แล้วก็ชื่อ North อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดึงข้อมูลทั้งหมดออกมายังไงครับ ซึ่งคำสั่งนะครับเราจะใช้คำสั่ง easy sheet นะครับ แล้วก็ dot list spreadsheet นะครับ ลองดูตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัว s ให้ดีนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเราสามารถรันคำสั่งนี้ได้เลยครับ มันก็จะไปดึงมาครับว่าตัวนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์เข้าถึงไฟล์ไหนบ้าง เราสามารถเข้าไปแก้ไขตัวไหนได้บ้าง สังเกตว่ามันก็จะมีบางอันที่ไม่ได้โชว์ และเราก็จะได้รายชื่อชีตทั้งหมดที่เราสามารถเข้าไปทำงานได้ด้วยครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นรูปแบบของ dictionary นั่นเองครับ แล้วก็ dictionary เนี่ยจะเป็นการจับคู่ระหว่าง sheet ไอ ดี ครับกับชื่อของชีตนั่นเองครับ เราก็สามารถใช้ชื่อของชีตหรือว่า sheet ไอ ดี เนี่ยไปทำงานต่อเพื่อเปิด spreadsheet ที่เราต้องการได้ครับ พอเราได้ spreadsheet มาเรียบร้อยนะครับ เรามาดูวิธีการเข้าไปดูข้อมูลใน spreadsheet ตัวนั้นกันดีกว่าครับ อย่างแรกที่เราจะดูนะคือชีตว่าใน spreadsheet ใดๆเนี่ยมีชีตอยู่กี่อัน อย่างเช่นในชีตตัวนี้เนี่ยที่ผมเก็บเอาไว้เป็น spreadsheet นะครับ ผมสามารถใช้คำสั่ง dot sheets นะครับ เพื่อเรียกดูได้ว่าใน spreadsheet ตัวนี้มีอยู่กี่ชีตนะครับ มีหน้ากี่หน้า มีชื่ออะไรบ้างนะครับ มีกี่แถว มีกี่คอลัมน์ครับ สังเกตว่าตัวนี้ก็จะได้ object มาเป็น tuple นะครับ ซึ่ง tuple เนี่ยก็จะเก็บชีตเอาไว้ข้างในครับ ถ้ามีหลายอันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นหลายชีตครับ ซึ่งสังเกตว่าชีตเดียวที่อยู่ใน spreadsheet ที่เราต้องการเนี่ยคือชีตหนึ่งนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้มาระบุเวลาที่เราดึงข้อมูลมาใช้ครับ พอเราได้ spreadsheet มานะครับ เราสามารถดูได้แล้วว่ามีชีตอะไรอยู่บ้างนะครับ เราจะมาดึงชีตออกจาก spreadsheet กันครับ วิธีการดึงนะครับ วันนี้เรามาเล่าให้ฟัง สอง approach ครับ approach แรกคือเราดึงด้วยชื่อของชีตครับ อย่างเช่นจาก spreadsheet ที่เก็บไว้ในชีตเนี่ย ผมจะดึงชีตที่ชื่อว่าชีตหนึ่งผมก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็ใส่ชื่อของชีตเข้าไปครับ แล้วก็รัน สังเกตว่าเราจะได้ object ประเภทชีตออกมานะครับ แล้วก็ได้ title หรือว่าชื่อชีตตรงกับที่เราระบุไปนั่นเองครับ อันนี้คือ approach แรกครับ approach ถัดไปนะครับ ก็คือการดึงจาก tuple ที่เป็นผลลัพธ์จากคำสั่ง dot sheets นั่นเองครับ อย่างเช่นถ้าผมต้องการชีตหนึ่งนะครับ ผมรู้แล้วว่าผมสามารถเรียกชีตทั้งหมดได้จากคำสั่ง sheet dot sheet และถ้าเกิดรันตัวนี้เราจะได้ tuple มาใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าผมต้องการข้อมูลที่อยู่ใน tuple ตัวแรกเนี่ย ผมก็ใช้คำสั่งดึงนะครับ แล้วก็ระบุตำแหน่งเข้าไปครับ ตำแหน่งแรกคือ ศูนย์ และรันตัวนี้สังเกตว่าเราจะได้ข้อมูลอันเดียวกันมาเลยครับ เมื่อเราดึงชีตมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า s นะครับ เพื่อนำไปใช้งานต่อเนาะ แล้วก็รันตัวนี้เพื่อสร้าง s ขึ้นมาครับ พอเราได้ข้อมูลชีตมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดึงข้อมูลจากชีตกันครับ อย่างแรกที่เราสามารถดึงได้นะครับ ก็คือการดึงเซลล์ที่เราต้องการนั่นเอง วิธีการดึงเซลล์ที่เราต้องการเนี่ยเราก็เรียกชีตมาก่อนครับ แล้วก็ใช้คำสั่งวงเล็บเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กำหนดเซลล์ที่เราต้องการเข้าไปครับ อย่างเช่นเซลล์ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็รันออกมาครับ สังเกตว่าเราก็จะดึงข้อมูลตัวนั้นออกมาครับ ซึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยถ้าไม่มีข้อมูลปุ๊บ มันก็จะได้เป็น string เปล่าครับ ผมจะลองผมจะลองดึงข้อมูลอื่นดูนะครับ อย่างเช่น เอ สอง เราก็ลองรันดูครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ใน เอ สอง มาครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น บี สอง นะครับหน้าตัวนี้มันมีชื่อของคอนโดอยู่นะครับ เราก็จะได้ชื่อคอนโดมาครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยครับมันก็จะตรงกับใน spreadsheet ที่เราอ้างอิงถึงนั่นเองครับ อย่างเช่นใน spreadsheet top สิบ condo นะครับ มีชีตที่ชื่อว่าชีตหนึ่งใช่ไหมครับ พอเราเข้ามาเสร็จ เรามาดึง เอ หนึ่ง นะครับ เห็นไหมมันไม่มีข้อมูล เอ สอง นะครับ มีเลขศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น บี สอง เนี่ย เราก็ได้ชื่อคอนโดมานั่นเอง เมื่อเราดึงเซลล์ได้นะครับ เราสามารถดึงเป็นคอลัมน์ได้เช่นเดียวกันครับ วิธีการทำก็คือเราจะใช้คำสั่งนะครับ dot get column นะครับ ตามหลังชีตที่เราต้องการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะรับคอลัมน์ที่เราต้องการครับ อย่างเช่นคอลัมน์ B นะครับ ถ้าเกิดรันตัวนี้เราก็จะได้คอลัมน์ B มาเรียบร้อยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดในคอลัมน์ B เลยนะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีส่วนของชีตที่มันไม่ได้มีระบุข้อมูลไว้ แต่ว่ามีการสร้างเซลล์เอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยว่าเราจะใช้ข้อมูลอะไรมาทำงานครับ แล้วนอกจากการเรียกข้อมูลที่ใช้ชื่อคอลัมน์นะครับ เราสามารถใช้ตำแหน่งของคอลัมน์ได้เหมือนกันครับ ซึ่งตำแหน่งของคอลัมน์นะครับ อย่างเช่นหนึ่งเนี่ย ถ้าผมรันตัวนี้สังเกตว่ามันก็จะเป็นการดึงคอลัมน์แรกมานะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าตำแหน่งแรกของคำสั่ง get column เนี่ยคือตำแหน่งที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ศูนย์ตาม Python ปกติครับ ถ้าผมอยากได้ B ผมก็เปลี่ยนเป็น สอง ครับ แล้วก็รันตัวนี้ สังเกตว่าเราก็จะได้ข้อมูลในคอลัมน์ B มาเรียบร้อยครับ ถัดไปคือการดึงข้อมูล row ครับ การดึงข้อมูล row เนี่ยเราใช้คำสั่งตัวนี้ครับ dot get row นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะรับตำแหน่งของ row ครับ ตำแหน่งของ row เริ่มต้นที่ หนึ่ง เหมือนกันครับ row แรกคือหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเราก็จะได้ข้อมูลของ row แรกมานะครับ row ที่สองนะครับ รันตัวนี้เราก็จะได้ข้อมูลของ row ที่ สอง มาครับ สังเกตว่ามันก็จะมีการสร้างเซลล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลตัวนั้นมาด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการตารางที่เก็บเฉพาะข้อมูลที่มันมีอยู่จริงๆเนี่ย เราก็ต้องไปลบตัวนี้ออกครับ วิธีการลบเนาะ เราก็มาลากครอบเลยครับ แล้วก็กดนี้ครับ delete นะครับ delete column สังเกตว่าตัวที่มันไม่มีข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีถูกไหมแต่แล้วเราก็มาทำเช่นเดียวกันครับ กับตัวแถวเนาะก็ลบออกครับ เท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการมาครับ พอเราทำเสร็จเนี่ยครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าความแตกต่างของข้อมูลมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ พอเราแก้ไขข้อมูลตัว Google Sheet เสร็จนะครับ ให้เรามารันคำสั่งนี้นิดนึงครับ เราเรียกชีตมาใช่ไหมกด refresh ครับ แล้วก็รันตัวนี้นะครับ พอรันเสร็จนะครับ ดึงข้อมูลใหม่อีกทีนึง สังเกตว่าข้อมูลของเราก็จะอัปเดตตามที่เราแก้ไขเรียบร้อยครับ ข้อมูลที่มันไม่มีเนี่ยก็ถูกลบออกไปด้วยการลบของเราแล้ว เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเป็นคอลัมน์เนี่ย ถ้าเราดึงคอลัมน์มาเนี่ย มันก็จะสิ้นสุดเท่าที่เรามีข้อมูลครับ พอเราดึงข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับ เรามาแก้ไขข้อมูลกันครับ ซึ่งการแก้ไขนะ ก็สามารถทำได้หลายแบบครับ อย่างแรกคือการแก้ไขเซลล์ครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการแก้ไขชื่อของคอลัมน์เนี่ย ผมก็จะไปที่ตำแหน่งของเซลล์ชื่อของคอลัมน์ก่อนครับ ซึ่งเซลล์ตัวนั้นเนี่ยคือตำแหน่งจากชีตใช่ไหม แล้วก็ตำแหน่งของ บี หนึ่ง นั่นเองครับ ถ้าผมรันตัวนี้สังเกตว่าตอนนี้ชื่อของคอลัมน์ของเราเป็น name อยู่ใช่ปะเราจะแก้ใหม่ครับ อันนี้จะเป็น condo name ครับ ถ้าผมรันตัวนี้ปุ๊บ พอรันเสร็จนะครับ ลองไปดูความเปลี่ยนแปลงกันครับ สังเกตว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือในคอลัมน์ B แล้วก็แถวหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชื่อออกไปแล้วนะครับ จากตอนแรกเป็น name ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น condo name ครับ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Easy Sheet เนี่ยครับ เวลาที่เราแก้ไขตัวชีตเนี่ย สังเกตว่ามันจะเก็บเรื่องของ format เอาไว้นะ ตัวหนาก็จะหนาเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีกรอบก็มีกรอบเหมือนเดิม ถ้าตั้งค่าเป็นลูกน้ำอะไรไว้ มันก็จะไม่ไปยุ่งกับตัว format ครับ คราวนี้เราลองมาแก้ข้อมูลทางคอลัมน์กันครับ การแก้ข้อมูลคอลัมน์นะครับ เราจะใช้คำสั่ง dot update column ครับ เราไปที่ชีตที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง update column ครับ ตัวนี้เนี่ยจะรับคอลัมน์ที่เราต้องการแก้ไขครับ อย่างเช่นคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราต้องการใส่เข้าไปทดแทนครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ผมจะสร้าง list ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปทดแทนข้อมูลเดิมครับ พอเราเตรียมข้อมูลเสร็จนะครับ ข้อมูลตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างเองถูกปะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปใช้จริงอะครับ เราก็เอาข้อมูลตัวนี้มาจาก Excel มาจากข้อมูลที่ user ส่งมาหรือว่าข้อมูลจากแหล่งอื่นๆได้นะครับ พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บ เรารันโค้ดครับ แล้วลองไปดูผลที่เกิดขึ้นใน spreadsheet กันครับ สังเกตว่าข้อมูลเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนตามที่เราต้องการแล้วครับ ถัดไปคือการแก้ไขข้อมูล row นะครับสำหรับ row เนี่ยเราจะใช้คำสั่ง s นะครับ หรือว่าเรียกชีตมาก่อนเนาะ แล้วก็อัปเดตนะครับ row แล้วตัวนี้เนี่ยรับ สอง ค่าเหมือนเดิมครับ ค่าแรกคือตำแหน่งของ row ครับ อย่างเช่น row สอง ก็คือข้อมูลตัวแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปครับว่าเราต้องการเอาข้อมูลอะไรใส่เข้าไปแทนครับ อย่างเช่นผมจะตั้งว่าเฮ้ยคอลัมน์แรกเนี่ยให้ใส่ตัวอักษร A เข้าไป คอลัมน์ที่ สอง ใส่ตัวอักษร B เข้าไปนะครับ ถ้าผมรันโค้ดตัวนี้ลองไปดูความเปลี่ยนแปลงใน Google Sheet กันครับ สังเกตว่าก็จะมีการใส่ค่าที่ผมต้องการใน row ที่ผมต้องการเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในคลิปนี้เรื่องของการทำงานกับ Google Sheet นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ประยุกต์ใช้ได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า Google Sheet เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แทนที่การใช้เรื่องของ Excel บนเครื่อง เพราะว่า Google Sheet เนี่ยนอกจากที่มันจะเซฟงานให้เราตลอดใช่ป่ะ มันยังสามารถให้ทุกคนเนี่ยมาทำงานพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ที่เดียวกัน หมดปัญหาว่าเฮ้ยเซฟเป็น Excel วี หนึ่ง Excel วี สอง ไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะและนอกจากนี้นะครับด้วยความที่ Google Sheet เนี่ยเป็นของ Google นะครับทำให้มันสามารถเชื่อมต่อกับฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่างของ Google Platform ได้ง่ายมาก ๆ ครับ และยังมาพร้อมกับเรื่องของเครื่องมือนะครับ ฟังก์ชันที่ช่วยให้การวิเคราะห์ข้อมูลจัดการข้อมูลได้ง่ายมาก ๆ อีกด้วยนะครับสำหรับการใช้ Python เพื่อทำงาน Google Sheet นะครับเราสามารถทำได้หลายอย่างมาก ๆ นะครับ ตั้งแต่การอัพไฟล์ขึ้นไปดึงไฟล์มาแก้ไขนะครับ หรือว่าให้มันอัปเดตอัตโนมัติโดยการใช้ Python Script ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานแค่เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ให้ทุกคนได้ตั้งค่าให้ถูกต้อง แล้วก็สามารถทำงานเบื้องต้นได้ครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้ไม่ได้ไงเนี่ยสามารถมาโพสต์แลกเปลี่ยนกันได้ในกลุ่มโหลดงานด้วย Python นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Ultimate Python ด้วยนะครับ แล้วก็สิป้าต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ